แล้ว สุจะได้กินเนาะ น้ำยาแบบเร่งด่วนเลย สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องกับเก่าเด้อค่ะมื้อนี้มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ครัวแล้วก็ทุกคน ยายเพ็ญเฮ็ดขนมจีนน้ำยาเพิ่งแล้วค่ะน้ำยาแบบเร่งด่วนเลยน้ำยาปลากระป๋องค่ะทุกคนค่ะใส่ลูกชิ้นปลาเนาะค่ะเนาะผักยายเพ็ญก็สิมีทั้งอ่า ถั่วแล้วก็ผักเกษตรผักกระถินค่ะทุกคนค่ะแบบอ่อนแล้วก็แบบแก่เนาะค่ะเนาะโหระพาผักชีลาวมาเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นยายเพ็ญกกราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ เสียงก็สิเป็นอื้อๆอยู่ค่ะทุกคนค่ะยังแหบๆอยู่เนาะค่ะเนาะไอค่ะเมื่อคืนไอหนักมากทั้งๆที่ เอ่อไปหาหมอมาแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ยังบ่ทันได้ดีขึ้นค่ะ ฉีดยาไปเข็มหนึ่ง <laughs> ยังบ่ทันได้ดีขึ้นเลย ยังมีไออยู่โอ้ย อืม เอาละนี่ไม่รู้ว่าสิพิษ ไอบ่ละนี่กินเลยมันอยากเมนูมักเนาะขออนุญาตละเลยเด้อค่ะเด้อ เหลือแต่ไออย่างเดียวนี่แหละค่ะ เนาะบ่ได้ไข้บ่ได้หยังค่ะทุกคนค่ะ เหลือไออย่างเดียวเลย น่ะจานมันไม่ได้น้อยเลยมาเด้อค่ะเด้อนัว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  เนี่ย เร่งด่วนเร่งด่วน ยาปลากระป๋องเฮ็ดบ่ยากเนาะค่ะเนาะ ว่าแต่มีเครื่องครบ เสียบคือเก่า คุณทิมอยู่ห้องทีวีเปิดทีวีดังมาก อย่าเป็นก็เลยปิดประตูบานนี้ไว้ค่ะทุกคนค่ะ จะสั่นเสียงแหลบเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ผักเกษตรอ่อน ใส่ลงไป เกษตรแก่ ลงไป บ่มีผักกับบ่แซ่บเด้ ขนมจีนนี่เนาะ สีมีลมอยู่ดอกค่ะทุกคนค่ะมีลมแน่อยู่แต่ก็ฮ้อนคือเก่านั่นล่ะ บ่ทันได้ว่าหนาวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบ้านเฮาต่างจังหวัดบางหม่องหนาวแล้วเลยค่ะทุกคนค่ะหนาวแล้วค่ะ อากาศเย็นแล้วเนาะ ภาคอีสานเฮาเนี่ย แต่ว่าบ้านยายเพ็ญนี่ยังค่ะ ถั่ว ใส่ลงไป ผักเยอะมาก ยายเพ็ญเห็นผักหลายนี่ล่ะ ก็เลยอยากเนาะค่ะเนาะ บ่มีเลือดไก่บ่มีตีนไก่หรอกค่ะ แต่ลูกชิ้นปลาเนาะ ซีมึงกันนะ อืม น้ำยาโอเคมากเลย ขออนุญาตเลยค่ะเด้อ อ่ะบรรยากาศเยอะแดดเยอะบดได้เนี่ย อร่อยมาก เสียบหลาย อืม ขณะที่กินอยู่นี่สิมีการไออีกบ่ ขณะไอทีเลย อืมแซ่บกว่าทุกคนน้ำยายังร้อนๆอยู่เลยก็เพิ่งเสร็จเนาะค่ะเนาะ อร่อยอร่อย หมู่บ้านก็บ่ได้อยู่บ้านเนาะ จังทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะไปสารคาม กลับมาก็ บ่ายค่ำเลย แมงวันก็หลายได้เนี่ย นัวนัวนัว ที่จริงเนี่ยเพิ่นมีกระหล่ำอยู่แต่ว่าเห็นมามันหลายอย่างแล้วเนาะ อืม ก็เลยบ่ออกมา คำใหญ่นี่เด้อค่ะเด้อ <laughs> อืม อืมมือมา เสียงงูทิมอยู่ครัว สงสัย เศร้าเบิ่งทีวีแล้ว ปลาเสียบค่ะ นี่ขนาดแบบเผ็ดแบบ เร่งด่วนนี่เนี่ย อืม เสียบคักเสียบแน่ อืม อืม คลิปนี้ นี่เป็นสิบเกียงข้าว ข้าวหยังบ่ตี ช่วงนี้มีมิจฉาชีพ ทุกคนค่ะ อืม ระวังค่ะทุกคนค่ะสำหรับอ่า เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ พี่ๆน้องๆเฮา ที่ใส่ Facebook มีมิจฉาชีพ มาแฮกไม่แฮกอ่าเฟซเฮาอืมพอแฮกเฟซเฮาไปได้แล้ว นะ ก็ส่งข้อความไปหาหมู่เฮาตาม Messenger ของเฮานั่นทุกคนค่ะมันก็แฮกไปแล้วเนาะ ทักไปหาเพื่อนๆในเฟซเฮา ตาม Messenger ไปยืมเงิน อืม เพื่อนยายเพ็ญน่ะ ภายในมือเดียวกันเลยทักมาหายายเพ็ญสองคนโดน อืมโดนเขาแฮก เฟซเนาะค่ะเนาะค่ะ เพื่อนอีกคนนึงอ่ะ ส่งอ่า Messenger มาหายายเพ็ญหลังจากที่เพิ่นมีเฟซใหม่เพิ่นบอกว่าเฟซเก่าโดนแฮกถ้ามีเฟซเนี่ยทักไปยืมเงินอย่าให้ยืมเด้อว่าสั่นบอกยายเพ็ญค่ะทุกคนค่ะ ที่นี่เด็กๆมาภายในมือเดียวกัน เพื่อนอีกคนนึงทักมาอีก อ้าวบอกว่าเพื่อน อันนี้เพื่อนยังบ่ทันได้เพิ่งเพิ่งแฮกใหม่ๆเลยแล้วเพิ่นก็บ่ทันได้เปิดอ่าบ่ทันได้เปิด Facebook ใหม่เนาะเพิ่นก็ทักมาทาง ไลน์ เนาะเพิ่นบอกว่าเพื่อนตอนเนี้ยเฟซเฮาน่ะโดนแฮก อืมตอนนี้กำลังวุ่นเลยว่าสั่นว่า แฮกไปแล้วกับ อ่า ไปทักหาหาเพื่อนในทาง Messenger แหละค่ะทุกคนค่ะไปยืมเงินทำนองเดียวกันเลย ไปยืมเงินในหมู่ที่ที่เป็นเพื่อนใน Facebook อืมตอนนี้ ทีนี้เพื่อนยายเพ็ญก็เลยอ่าบอกยายเพ็ญเนาะว่าท่านถ้า ถ้ามีคนไปยืมเงินแสดงว่าบ่แม่นบ่แม่นน่ะเฮาเด้อเพื่อนว่าซั่นว่าบ่ต้องให้ยืม เออแล้วก็ว่านให้เฮานี่เออว่านให้ยายเพ็ญเนี่ย เอ่อ เขียนเนาะเขียนว่าเฟซเนี่ยโดนแฮกอืมของเพื่อนโดนโดนแฮก ถ้าถ้าไปยืมเงินผู้ใดห้ามให้ยืมยายเพ็ญก็ซอยหมู่เนาะซอยหมู่แท็กไป พอยายเพ็ญแท็กไปมันบ่ขึ้นโชว์เลยค่ะทุกคนค่ะมันบ่ขึ้นโชว์ฟังทั้งคุณเลย อืม บ่ขึ้นโชว์คือคือเขาเอาไปเป็นของเขาเลยทุกคนค่ะแล้วก็ใส่ Facebook ของอ่า หมู่ยายเพ็ญเนี่ย อ่าไปหากิน ไปยืมเงินจาก หมู่ของของยายเพ็ญน่ะตามตามมา ตามเฟซเนาะที่เป็นเพื่อนกันกับเพื่อนน่ะไปยืมโอ้ หมู่ยายเพ็ญเดือดร้อนคักเลยค่ะทุกคนค่ะภายในมือเดียวสองคนที่ทักมาหายายเพ็ญเนาะ ระมัดระวังเด้อค่ะเด้อค่ะเรื่องนี้ เนี่ยโดนแล้วอืมเพื่อนยายเพ็ญสองคนน่ะวุ่นเลยว่าสั่น ตอนนี้เพื่อนคนที่สองก็เปิดเฟซใหม่แล้วค่ะทุกคนค่ะเฟซนั้นยายเพ็ญก็เลยบอกค่ะ เจ็บอ่า เพราะว่าอย่างว่าติเพื่อนยายเพ็ญบอกว่าให้รีบบล็อก เพื่อนอีกคนนึงอีกว่าสั่นว่าของของของเพื่อนคนนี้แหละคนที่สองนี่แหละกำลังโดนคือกันว่าสั่นนะห่วงยายเพ็ญว่าย่านเอ่อเฟซยายเพ็ญน่ะโดนแฮกว่าสั่นให้เฝ้าบล็อกเฟซเก่าว่าสั่นยายเพ็ญก็เลยเฝ้าบล็อกค่ะทุกคนค่ะ โอ้อันอันตรายค่ะทุกคนค่ะ อืม เนี่ย มันมีแบบนี้เนาะค่ะเนาะ แฮกไปแล้วก็ไป เอาเฟซเฮาเนี่ยไปหากินไปหายืมเงินเนี่ยค่ะ ทุกคนค่ะเนี่ย หมู่บางคนเนาะ เอ่อ ก็สิบ่ได้ถามหน้าถามหลังเนาะอืมก็สิให้ยืมจังซี่นะคะทุกคนค่ะก็สิช่วยไปเนาะค่ะเนาะค่ะ อันนี้คือยายเพ็ญน่ะมาบอกข่าวเนาะค่ะเนาะให้อ่าระมัดระวังเด้อค่ะเด้อค่ะมันมีมันมีแจ้งเอ่อ มิจฉาชีพคนบ่ดีแบบนี้ค่ะ ทุกคนหาหาหากิน อ่า ทางนี้ค่ะ ทุกคนค่ะสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นค่ะ เนี่ย เนี่ย ตอนนี้หมู่ยายเพ็ญเดือดร้อน อืม เพราะว่าเอาเอาเอาซื้อหมู่เนี่ย อ่า ไปยืมเงิน อืม ทั้งที่หมู่ยายเพ็ญเนี่ยบืดบ่อยากเงินบ่เคยยืมเงินไผพร้อม อ่ะ อันตราย ภายในมือเดียว หมู่จะเป็นตักมาหาสองคนเลย แต่จักสิพูดให้ยืมเนี่ยแล้วเนาะทุกคนว่าบ่ ให้ยืมแล้วตัวที่บ่แม่นเจ้าตัว Facebook ยืมนะก็สิยากเด้ทุกคนว่าบ่ก็สิ จังไดล่ะก็สิบ่ได้คืนน่ะทุกคนค่ะเนาะ อืมแซ่บค่ะทุกคน อืม เป็นเงียบๆบุคุณทิน สงสัยไปอยู่หนาลงหนุ อืม คุยเพลินคุยยาวเลยทุกคน มันแซ่บอืม กินเพื่อน จะเป็นการที่ได้ ลาพี่ลาน้องเนาะค่ะเนาะคลิปนี้มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อค่ะกับนี่แหละค่ะเมนูโปรดเมนูมากค่ะทุกคนค่ะขนมจีนน้ำยา <laughs> ดีมากเลยจนที่จะเป็น อาจิบถ้าแกก็มีกำลังบ่มีไอค่ะทุกคนนะแต่ว่าเสียงยังแหบเนาะค่ะเนาะค่ะไอลายค่ะทุกคนค่ะบ่ค่อยได้นอนเต็มที่ค่ะค่าตาไออืม เบิ่งมาค่ะอาการพอดียังเป็นกับจะได้ไปหาหมออีกถ้าไอแบบนี้เพราะว่ามันไม่ได้นอนทุกคน คลิปหน้าพบกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามจะให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะก็ให้มีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ